Never ending surprises.
เซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์อีก
มันยังมีมากกว่านั้นเรื่อยๆเลยค่ะ
พวกเราครอบครัว AIS ก็ได้เตรียมโชว์สุดพิเศษที่เป็นของขวัญแทนคำขอบคุณให้กับลูกค้าของเราทุกคน AIS สัญญานะครับว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาบริการให้ดีที่สุดในทุกด้าน เพื่อลูกค้าของเราทุกคนตลอดไป
AIS ที่หนึ่งในใจพีเสมอ
ผมรู้สึกอบอุ่นเหมือนมีน้องอุ่นใจอยู่ตลอดเลย
บางครั้งไปไกลมากลึกด้วยแต่สัญญาทุกครั้งแรงมากค่ะจริงๆอุ่นใจมากค่ะ
อุ่นใจทั่วไทยนั่นแหละ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วก็อยากให้ใครที่ยังไม่ได้มาเป็นครอบครัว AIS นะครับผมเชื้อเชิญนะครับเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกันกับเราใครที่เป็นครอบครัว AIS อยู่เนี่ยก็ขอให้อยู่กันไปนานๆนะครับผมรักนะจุ๊บๆ
ดูหนังที่โรงหรือว่าดูหนังที่บ้าน พี่กี้ต้องตอบ AIS Play แน่นอน
ที่บ้านนะเพราะว่าผมมี AIS Play ทำให้ผมแบบใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบาย พี พี ก็ชอบ AIS Play เหมือนกัน เพราะฉะนั้น พี พี ต้องดูหนังที่บ้านครับ Happy New Year สองพันยี่สิบห้า ให้กับทุกๆคนล่วงหน้าเลยนะครับผม เราไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย
เริ่มต้นปีใหม่ กันแบบดีสุดๆกันไปเลยนะครับผม
หวังว่าปีใหม่จะได้ใช้เวลานะครับกับคนที่เรารักนะครับผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากๆในช่วงปีใหม่ครับ
AIS Family ทุกคนนะครับ ปีใหม่นี้ใครกลับบ้านขอให้เดินทางอย่างปลอดภัย แล้วก็อุ่นใจนะครับ เพราะว่าปีใหม่หน้าเรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ
ให้มีความสุขตลอดครับ
โชคดีเยอะๆเร็วต้องสุขภาพดีตลอดครับ